สวัสดีครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้น เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณสิบปีก่อน จากการเดินทางไปต่างจังหวัด โดยที่ผ่านเส้นทางเส้นหนึ่ง ซึ่งเป็นเส้นทางหลอน แบบที่ผมไม่คาดคิดเลยว่า การผ่านเส้นทางเหล่านั้น จะทำให้ผมพบเจอ กับเรื่องราวหลอน จนต้องเห็นผีไปตลอดชีวิต ย้อนกลับไปเมื่อสิบปีก่อน สมัยที่ผมเพิ่งเรียนจบ เริ่มทำงานที่ออฟฟิศใหม่ๆซึ่งในตอนนั้น ผมทำงานอยู่ที่ออฟฟิศแห่งหนึ่ง เป็นพนักงานกราฟิก คอยออกแบบสิ่งพิมพ์ รวมทั้ง support งานลูกค้าต่างๆ ตามแต่ที่บริษัทจะได้มา เมื่อเวลาผ่านไป หลังจากทำงานไปได้ประมาณหนึ่งปี ก็ปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่ง หลังจากวันหยุดเสาร์อาทิตย์ พนักงานในออฟฟิศทุกคนก็มาทำงานตามปกติ แล้วพวกเราก็พบว่าออฟฟิศไม่ได้ถูกทำความสะอาดเหมือนกับป้าแม่บ้านไม่ได้เข้ามาทำ พวกเราก็เลยไปถามฝ่ายบุคคลว่า เกิดอะไรขึ้น ทำไมคุณป้าแม่บ้าน ถึงไม่เข้ามาทำความสะอาด หลังจากที่พี่คนหนึ่งไปถามฝ่ายบุคคลในวันนั้น ทางฝ่ายบุคคลก็บอกว่า สามีของคุณป้าแม่บ้าน เขาเพิ่งเสียที่ต่างจังหวัด เลยทำให้คุณป้าเขาลางานไป ก็เลยไม่มีใครเข้ามาทำ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเขาจะหาคนใหม่เข้ามาแทน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น หลังจากที่พวกเรารู้ข่าว เรื่องทำความสะอาด เลยกลายเป็นเรื่องเล็ก ก่อนที่พี่คนหนึ่ง จะพูดขึ้นมาว่า น่าสงสารป้าแก แกคงไม่อยากรบกวน เลยไม่บอกพวกเรา สงสารป้าแกจัง เออ แล้วใครจะไปร่วมงานศพบ้าง พอจะมีใครว่างบ้างไหมเดี๋ยวทำเรื่องเบิกรถออฟฟิศไป ผมไม่ว่างเลย เดี๋ยวต้องรีบส่งงานลูกค้า อาทิตย์หน้ามีขายงานลูกค้าอีก เออ ผมก็ไม่ว่างเหมือนกัน งานเก่ายังไม่เสร็จเลย แล้วได้ข่าวว่า บ้านของคุณป้าแกอยู่ไกลด้วย อยู่เกือบจะถึงเขตชายแดน หลังจากพี่ๆในออฟฟิศพูดคุยกันแบบนั้น ก็กลายเป็นว่าทุกคนมีงานที่ค้างอยู่ แล้วทุกคนต่างก็เกี่ยงกัน ไม่มีใครอยากไป อีกทั้งด้วยระยะทางที่ค่อนข้างไกล จนกระทั่งในที่สุดก็มีพี่คนหนึ่ง ชื่อพี่เจตได้พูดขึ้นมาว่า ถ้าหากไม่มีใครไป เดี๋ยวเขาจะไปให้เอง เพราะกลัวจะน่าเกลียด ญาติคนที่ออฟฟิศเสียทั้งคน แต่กลับไม่มีใครไป เมื่อพี่เจตพูดแบบนั้น ผมที่นั่งอยู่ข้างๆกัน โดยความที่เป็นน้อง ก็เลยอาสาขึ้นมาว่า เดี๋ยวผมจะไปกับพี่เจต นั่งรถไปเป็นเพื่อนกัน แล้วก็โชคดีที่งานของผม ยังไม่ต้องส่งในสัปดาห์นี้ วันนั้นเมื่อผมกับพี่เจตไปคุยกับฝ่ายบุคคล พวกเราก็พบว่า บ้านของคุณป้าคนนั้น อยู่เกือบจะสุดภาคอีสาน ต้องขับรถประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง ผมกับพี่เจตเลยตกลงกันว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราออกกันช่วงเช้า เพื่อไปฟังสวดในช่วงค่ำ แล้วหาที่พักนอนกันสักคืน อีกวันหนึ่งค่อยกลับ ก็คงจะไม่มีอะไร ในเช้าวันถัดไปนั้น ผมกับพี่เจต ออกจากออฟฟิศประมาณ สิบเอ็ดโมง โดยที่พี่เจตเป็นคนขับ ซึ่งพี่เจตก็ขับไม่เร็วมาก แวะกินอาหาร แล้วก็แวะพักไปตลอดเส้นทาง ทำให้ในวันนั้น หลังจากที่พี่เจตขับรถไปทั้งวัน ก็ปรากฏว่า เมื่อไปถึงจังหวัดที่พวกเราต้องการจะไป พระอาทิตย์ก็เริ่มตก ฟ้าเริ่มมืดพอดี ทำให้พี่เจตพูดขึ้นมาว่า เขากลัวว่าจะไปไม่ทัน อาจจะต้องเปิด จี พี เอส เพื่อหาทางลัดไปอีกที หลังจากเปิด จี พี เอส ตอนนั้น พวกเราก็พบว่า จี พี เอส แนะนำให้พวกเรา เลี้ยวเข้าไปในเส้นทางทางหนึ่ง ลักษณะเหมือนกับเป็นทางเล็กๆที่เป็นทางเลี่ยงเมือง เหมือนกับตัดผ่านเข้าไปในป่า ไม่ต้องไปติดแยกไฟแดง แล้วก็น่าจะลดเวลา ได้อีกประมาณหลายสิบนาที เมื่อไปถึงทางเลี้ยวตรงนั้น หลังจากที่พี่เจตเลี้ยวเข้าไป ผมก็เห็นว่า เส้นทางเส้นนั้นเป็นถนนสองเลนสวนกัน ซึ่งถึงแม้ทางจะค่อนข้างดี แต่กลับไม่มีไฟทาง แล้วก็มืดทั้งหมด แบบที่มองแทบไม่เห็นอะไรเลย หลังจากเลี้ยวเข้าไปในตอนนั้น ในขณะที่ขับเข้าไปไม่ไกล พี่เจตก็หันมา แล้วก็ถามกับผมว่า ผมกลัวไหม จะไปทางนี้ดีหรือเปล่า หรือว่าจะยอมไปไม่ทัน ผมก็เลยบอกกับพี่เจตว่า พี่ว่ายังไงก็ว่าตามกัน ผมไม่ใช่คนขี้กลัว แล้วอีกอย่าง ผมไม่เชื่อเรื่องผีอยู่แล้ว เฮ้ย พี่ไม่ได้หมายถึงเรื่องผี แต่เองดูดิ จี พี เอส มันจับสัญญาณไม่เจอ เมื่อผมชะโงกหน้าไปดูตอนนั้น ผมก็เห็นว่า จี พี เอส หาสัญญาณไม่เจอจริงๆ โดยที่หมุดรถที่ผมนั่งมา ยังค้างอยู่บนถนนเส้นหลัก ไม่ได้อัปเดตตามเข้ามา บนถนนที่พวกเราอยู่ เออ จากที่ดู แค่ตรงไปเฉยๆใช่ไหมพี่ คงไม่มีอะไรหรอก พี่ว่ายังไง ผมก็ว่าตามนั้น เมื่อคุยกับพี่เจตตอนนั้น พี่เจตเลยขับไปเรื่อยๆครับโดยที่เป็นถนนลาดยาง เป็นเส้นทางที่ตรงอย่างเดียว และคุณผู้ฟังครับ หลังจากที่ขับไปเรื่อยๆ ในระยะเวลาไม่นาน ก็ปรากฏว่า อยู่ๆ พวกเราเห็นคนคนหนึ่ง กำลังยืนอยู่ข้างทาง และเมื่อขับเข้าไปใกล้ พวกเราก็พบว่า คนคนนั้น กำลังโบกรถของพวกเราอยู่ จากสิ่งที่เห็น ทำให้พี่เจตขับรถช้าลง แล้วก็บอกให้ผมมองข้างทาง ซึ่งสิ่งที่เห็นก็คือว่าผมเห็นคุณป้าคนหนึ่ง ลักษณะเหมือนกับเป็นชาวบ้าน นุ่งผ้าถุงสีน้ำตาลใส่เสื้อคอกระเช้ามีผมงอกเหมือนกับเป็นชาวบ้านทั่วๆไป เมื่อเห็นแบบนั้น หลังจากที่พี่เจตขับรถช้าลง แล้วสิ่งที่เห็นอีกก็คือว่าที่บริเวณด้านหลังของคุณป้าคนนั้น มันเป็นร้านขายของ ที่ติดไฟเอาไว้อยู่ สี่ถึงห้า ดวง แล้วของที่ขายก็คือว่า มันเหมือนกับเป็นขนมปัง หรือขนมอะไรสักอย่าง คล้ายๆกับขนมสาลี่ หรือคล้ายๆกับขนมถ้วยฟู เมื่อขับไปจอดในตอนนั้น ผมเลยเปิดกระจกแล้วก็บอกว่าไม่เอาแต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าป้าแกพูดด้วยเสียงดัง ด้วยน้ำเสียงกึ่งบังคับก่อนที่จะถามกับผมว่าพวกผมเป็นคนต่างถิ่นใช่หรือไม่ ต้องเอาไป ยังไงก็ต้องเอาไป หลังจากที่ป้าพูดกับผมแบบนั้น ตอนนั้นผมก็งง แล้วสิ่งที่ป้าบอกก็คือ ขอแค่อันละหนึ่งบาทแล้วพวกผมมากันสองคน ให้เอาไปสองอัน แล้วเอามาสองบาทก็พอ ในตอนนั้น ด้วยความงง พี่เจตเลยตัดปัญหา บอกให้ผมเปิดเก๊ะ แล้วก็หาเหรียญบาทให้เขาไป ซึ่งผมก็ทำตามนั้นแล้วก็รับขนมมา โดยที่ป้าส่งมาให้สองอัน แต่หลังจากที่ส่งขนมมาสิ่งที่เกิดขึ้นครับป้าได้บอกกับพวกเราว่า คืนนี้เป็นคืนวันพระ แล้วเวลาขับตรงไป ให้โปรยขนมไปตลอดทาง แล้วอย่าเผลอกินเป็นอันขาด ให้โปรยทีละน้อยอย่าให้ขนมหมด แล้วถ้าถึงที่มีไฟเมื่อไหร่ ให้โยนทิ้งให้หมดเลย อย่าเก็บเอาไว้ แล้วให้รีบขับรถผ่านไป เมื่อได้ยินแบบนั้น ผมงงมากเลยครับ ผมรู้สึกงงจริงๆซึ่งพี่เจตก็งง ว่าป้าหมายถึงอะไร สรุปไม่ได้ขายให้พวกเรากินแต่ให้พวกเราโปรยบนถนน ซึ่งพวกเราไม่รู้จริงๆว่าต้องทำไปเพื่ออะไร แต่เมื่อขับออกมา พี่เจตก็บอกว่า สงสัยเส้นทางนี้จะมีอะไร เราเป็นคนต่างถิ่น ให้ทำตามเขาไปเถอะทำให้ในตอนนั้น พวกเราเลยเปิดกระจกคนละฝั่ง แล้วก็หยิบขนมเป็นชิ้นเล็กๆโปรยไปตลอดเส้นทาง โดยที่ไม่คิดอะไร จนเมื่อขับไปสักพัก อยู่ๆผมก็เริ่มสังเกตว่าพี่เจตหยิบเอาขนมใส่ปาก ซึ่งผมก็ตกใจมาก เลยหันไปถามว่าทำอะไร ก่อนที่พี่เจตจะหันมา แล้วก็บอกกับผมว่า ขอโทษที เขาลืมตัวไปหน่อยสงสัยว่าจะหิวแต่เอาจริงๆแล้ว ขนมที่ซื้อมานี้ ก็อร่อยดีเหมือนกันแป้งของเขาหอมดีไม่รู้ว่าเรียกขนมอะไร และคุณผู้ฟังครับสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นเมื่อนั่งรถมาได้อีกสักพักหนึ่ง ผมก็กลับพบว่า ผมเห็นพี่เจต เริ่มมองกระจกหลังบ่อยขึ้น แล้วก็เริ่มขับรถเร็วผมก็เลยถามออกไป ว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งสิ่งที่พี่เจตบอกก็คือเขาบอกกับผมว่า ไม่รู้ว่าตาฝาดหรือเปล่าแต่เหมือนกับเขาเห็นอะไรบางอย่างแล้วก็อยากให้ผมลองช่วยหันกลับไปดูหน่อย ตอนนั้นผมเลยหันกลับไป และเพียงเท่านั้นเลยครับสิ่งที่ผมเห็นก็คือว่า มันเป็นภาพที่น่าสยดสยอง ชวนขนลุกแบบสุดๆเมื่อผมได้เห็นว่า ผมเห็นเหมือนมีคนวิ่งตามมา โดยที่วิ่งแบบสี่ขา เอามือตะกุยพื้นเหมือนกับสุนัขจ้องมองมาที่รถ แล้วก็พยายามวิ่งตามมา ทันทีที่เห็นแบบนั้น ผมร้องตะโกนเลยครับ ด้วยความกลัวแบบบอกไม่ถูกพี่เจตเลยบอกว่า ให้พับกระจกข้างเข้ามาก่อนที่พี่เจตจะพับกระจกมองหลังลง จากสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น พี่เจตพยายามเร่งความเร็ว โดยที่ไม่มองด้านหลังอีกก่อนจะโยนขนมออกไปหมดเลย และหลังจากที่ขับไป พวกเราก็เห็นเหมือนกับว่า มีคนมายืนอยู่ข้างถนน แล้วก็ทำมือโบกลงเหมือนกับบอกให้พวกเราชะลอแล้วก็พยายามลดความเร็ว แต่จากสิ่งที่เห็นแบบนั้นพร้อมกับสิ่งที่ตามหลังมา คงไม่มีใครขับช้าลงครับนอกจากจะยิ่งเร่งความเร็วเพื่อให้พ้นออกจากถนนเส้นนี้ไป ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดหลังจากที่ขับรถมาคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า ผมกับพี่เจตเห็นคนมายืนอยู่ข้างทาง พยายามบอกให้ขับช้าลงเป็นจำนวนถึงหกครั้ง แล้วสิ่งที่พวกเราเห็นก็คือว่า ทั้งหมดหกครั้งที่พวกเราเห็นนั้น คนที่ยืนอยู่ข้างทาง พวกเขาเป็นคนเดียวกันหมดเลย หลังจากที่เห็นแบบนั้นผมเลยบอกพี่เจตว่าถ้าเป็นแบบนั้น พี่ยอมชะลอรถหน่อยเถอะเพราะเอาเข้าจริงๆความมืดของเส้นทางเส้นนั้นทำให้ไฟหน้ารถที่ขับมา มองเห็นได้เพียงไม่กี่เมตรถ้าหากว่าข้างหน้ามีน้ำ มีทางหักเลี้ยว หรือมีสิ่งกีดขวางต่างๆพวกเราคงจะเบรกไม่ทัน แล้วก็คงจะต้องตกลงไป จนเมื่อพูดแบบนั้น พี่เจตเลยยอมลดความเร็วลง และในคราวนี้เองครับในขณะที่พี่เจตสัดไฟสูง พวกเราก็เห็นว่ามีคนยืนอยู่คนหนึ่งซึ่งเป็นคนละคนกับที่อยู่ข้างทางกำลังยืนอยู่กลางถนน แล้วก็ชี้มือมาที่พวกเรา จากสิ่งที่เห็นแบบนั้นทำให้พี่เจตต้องเหยียบเบรกพยายามเบรกสุดชีวิตก่อนที่จะชนกับคนคนนั้น แล้วก็ปรากฏว่า โชคดีที่มีระยะมากพอทำให้รถที่ขับมาไม่ชนเข้ากับคนที่ยืนอยู่ และสิ่งที่เห็น เมื่อรถของพวกเราจอด นั่นก็คือว่าคนที่ยืนอยู่กลางถนนเป็นผู้ชายแก่คนหนึ่ง ใส่กางเกงขาก๊วยสีดำ ใส่หมวกงอบสีน้ำตาลไม่ใส่เสื้อกำลังยืนชี้หน้าพวกเราอยู่ ผมกับพี่เจตตัวสั่นเลยครับได้แต่พยายามหลับตา แล้วก็ยกมือไหว้อยู่แบบนั้น และสิ่งที่เห็นครับพวกเราได้เห็นว่าคนแก่คนนั้นกำลังเอาอาหารอะไรสักอย่าง เหมือนกับข้าวคลุกด้วยน้ำแกง ที่ใส่อยู่ในถาดโปรยลงที่พื้นถนน ก่อนที่ผมจะรู้สึกว่า ผมได้ยินเสียงบางอย่างเหมือนกับฝูงตัวอะไรก็ไม่รู้ วิ่งเข้ามากินกันอย่างเอร็ดอร่อยเป็นเสียงกินด้วยความมูมามเหมือนกับมีพวกสุนัขเป็นจำนวน สิบถึงยี่สิบ ตัว แต่นอกจากเสียงเหล่านั้น ผมกับพี่เจตมองไม่เห็นนะครับ ว่ามีอะไรอยู่หน้ารถนอกจากคนแก่คนนั้น ที่กำลังยืนโปรยอาหารอยู่ สิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านั้น ได้ดำเนินอยู่ประมาณห้านาที ก่อนที่ผมจะได้ยินว่า คนแก่คนนั้นตะโกนเสียงดัง บอกให้ปล่อยพวกเขาไป พวกเขาไม่เกี่ยวเขาแค่หลงทางมาเขาจะไปธุระอย่าไปยุ่งอย่าไปสร้างเวรสร้างกรรมกับเขาทั้งนั้น แล้วสิ่งที่ได้ยินอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือว่า คนแก่คนนั้นพูดออกมาอีกว่า สิ่งที่เขากินเข้าไป ไม่ต้องไปเอาคืนเขากินไปแค่นิดเดียวให้เป็นบุญเป็นทาน ไม่ต้องตามไปยุ่งกับเขาอีก และหลังจากนั้น คนแก่คนนั้น ได้โบกให้รถของพวกเราผ่านไป ซึ่งพี่เจตก็ขับออกไปทันที และคุณผู้ฟังครับ หลังจากนั้น เวลาไม่ถึงห้านาที จากความมืดมิดทั้งหมดพวกเราก็เห็นไฟทาง แล้วก็พบว่าพวกเรามาโผล่ที่ตัวจังหวัดเป็นถนนที่ไฟสว่างหมดเลย แล้วเมื่อหันหลังกลับไป พวกเราก็ไม่เห็นอะไรอีกแล้ว สรุปว่าในคืนนั้นพวกเราไปร่วมงานศพไม่ทันเพราะเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง ตลอดเวลาที่อยู่ในเส้นทางนั้น เลยได้แต่ไปให้กำลังใจ ช่วยใส่ซองให้กับป้าแม่บ้านไป จนในเช้าวันถัดไปนั้น ในช่วงขากลับผมกับพี่เจตเลยกลับมาดูแล้วพวกเราก็ไปเจอว่าเมื่อคืนนั้นพวกเราออกมาจากหน้าประตูวัดแล้วเมื่อลองขับเข้าไปพวกเราไม่รู้จริงๆว่าต้องไปทางไหนต่อ ถึงจะกลับไปเจอทางเมื่อคืน ในวันนั้น ผมกับพี่เจตวนหาอยู่หลายรอบ รวมทั้งเปิด จี พี เอส ดูอีกครั้งแต่ก็หาทางเหล่านั้นไม่เจอ สุดท้ายจากเหตุการณ์ทั้งหมดพอมาเล่าให้ผู้ใหญ่ฟัง เขาก็บอกว่า ผมกับพี่เจต อาจจะหลงไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง อาจจะเป็นคนละมิติ แต่ก็โชคดีที่ว่า มีสิ่งลี้ลับ คอยมาช่วยเหลือระหว่างทาง มายืนขายขนมให้กับพวกเราเพราะถ้าไม่มีขนมเหล่านั้น พวกเราอาจจะต้องตาย ด้วยอสุรกาย หรืออะไรบางอย่างก็ไม่รู้ แต่ทว่า ก็มีสิ่งผิดพลาดอยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือพี่เจต ไปเผลอกินขนมเหล่านั้น เลยอาจจะทำให้พวกเขาตามมา ทำให้พี่เจตต้องขับรถเร็ว แล้วก็อาจจะเกิดอันตราย ทำให้หลังจากนั้น พวกเราเลยได้เห็นคนคนหนึ่ง ที่มายืนอยู่ข้างทาง ที่เป็นคนเดียวกันทั้งหมดหกครั้ง พยายามบอกให้พวกเราชะลอรถ แล้วสิ่งที่น่าขนลุกก็คือว่า เมื่อพวกเรามาคิดดูอีกที ทั้งหกคนที่พวกเราเห็นนั้น ก็เป็นคนเดียวกัน กับป้าที่ขายขนมให้พวกเรา แต่ในท้ายที่สุดก็โชคดีที่ว่า มีสิ่งลี้ลับอีกท่านหนึ่งมาช่วย นั่นก็คือคนแก่ ที่มายืนขวางทาง มายืนโปรยอาหารบนถนน แล้วก็สะกดสิ่งเหล่านั้นไว้เพื่อไม่ให้ตามพวกเราออกมา จากเรื่องราวทั้งหมด เมื่อนึกย้อนกลับไปแล้ว ผมรู้สึกขนลุกมาก เมื่อมาเจอกับพี่เจตทีไร ก็ยังพูดถึงเรื่องนั้นกันตลอด รวมทั้งผมกับพี่เจตเอง ตั้งแต่เหตุการณ์ในคืนนั้น มันได้กลับกลายเป็นว่า ทำให้ผมกับพี่เจต เห็นผีอีกหลายครั้ง เหมือนกับว่าจิตถูกเปิดแล้วก็คิดว่า คงต้องเห็นผีไปตลอดชีวิต